ครับจากเพจเครื่องมือช่างนะครับผมวันนี้เรามารีวิวเป็นเครื่องเชื่อม Kanto นะครับผมรุ่น KTB-ARC สี่สองห้า AT นะครับผมนี่ฮะเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะตัวเล็กกระทัดรัดนะฮะพกพาได้สะดวกนะครับผม หน้าจอตัวนี้เป็นดิจิตอลนะครับผมแล้วก็ตัวปรับกระแสไฟจะเป็นตรงนี้นะฮะโอเค ข้างหลังนะฮะ มีพัดลมระบายอากาศให้นะครับผม มีพร้อมทั้งปุ่มเปิดปิดป้องกันไฟรั่วไฟกระชากนะครับผม ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า แอมป์เต็มนะครับผม สามารถใช้ลวดเชื่อม สี่ มิลได้สบายสบายนะครับผมมีระบบ Arc Force มาให้ในตัวนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะมืออาชีพก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเชื่อมแล้วไม่ติดกับชิ้นงานนะฮะโอเคเรามาดูของข้างในกันนะฮะตัวนี้มีเป็นสายดินนะครับผม หนึ่งจุดสอง เมตรให้มานะครับผมแล้วก็สายเชื่อม หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับผม หน้ากากนะครับผม แปรงเคาะนะครับ คู่มือการใช้งานและก็ใบรับประกันนะตัวนี้ใบรับประกันตัวนี้หนึ่งปีเต็มเลยนะครับผม โอเคสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกที่ทักมาตอนนี้นะครับผม เราแถมสายเชื่อมให้นะครับผม สิบ เมตรเต็มๆเลยครับสายเชื่อมตัวนี้สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้นครับ โอเคเราไปดูรีวิวกันครับผม
โอ้โหสวยมาก